สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผมมื้อนี้นะครับผมจะ มารีวิวนะครับผมของฝากนะครับผมของฝากจากนะครับพี่เสน่ห์มาแล้วมาแล้วนะครับผม ช่องเป็นช่องใหญ่นะครับช่องสมุนไพรนะครับผมมื้อนี้ ได้รับพัสดุนะครับจาก ไปรษณีย์นะครับผมก็เลยสิมารีวิวนะครับผมให้เมืองว่าวันนี้ผมจะได้ของฝากอะไรบ้างนะครับจาก FCC ผมว่านะครับน่าจะเป็น แข็งใหญ่ยาวอึดนะครับ <laughs> เอาแล้วมึงนะครับมาตามรุ่นกันว่านะครับเมียนหยังนะครับได้หยังแน่นะครับผมเอาแกะกล่องเลยครับผม นี่ นะครับผม ไปรษณีย์ไทยนะครับ เบิ่งสกอนเด้อ จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะครับนะว่า น้องชายของท่าน <laughs> โอ้โอ้คือยาวเลยนะคือยาวเลยคือยาวเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผม นี่ แกะแล้วนะครับผมเอาดูก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมไม่ยังนี่ นี่ <laughs> นะพี่น้องเด้อนี่นะครับเนื้อเด้อไม่ยังเด้อครับนี่ ดูอย่างนี้แหละจำซื้อมาเลย <laughs> นะครับผม นะครับเป็นสมุนไพรนะครับ ช่วย ให้น้องชายนะครับผม โตขึ้นโตวันโตคืนมาท่านว่านี่นะครับที่เมืองนะครับเด้อ จากสิ่งแมนว่าแมนดอก นะครับผม ต่อไปอุ้ยพี่น้อง นี่ อุ้ยของมากเลยของ เห็นพี่เสน่ห์ลงคลิปแล้วอยากได้นะครับผมนี่ พี่น้อง อยากได้ของผมบ่ ว่านอึ่งครับพี่น้อง ว่านอึ่งนะครับผมโชคลาภเมตตามหานิยมมาสันว่าพี่บัวพันธ์ว่านะครับผมเอาลงกระถางปลูกเมื่อแรกนะครับผม มีโศกมีลาภเลยนะครับผม นี่ครับผม หมานอยู่มาสันว่าพี่บัวพันธ์นะครับ3 บาท <laughs> โอ้ยพี่น้อง นี่โอ้ยหวานอึ้งหวานอึ้งหวานอึ้งนะครับผมนี่ โอ้ย โอเคนะครับโอ้ยนี่ขอบคุณ พิเศษมากเลยครับผมตัวนี้อยากได้นะครับผมใครที่อยากได้นะครับผม มหาเสน่ห์บอกมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับผม ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมนี่ แล้วนะครับผมหมดแล้วนี่หมดแล้วนะครับนี่ ก็จะเป็น สมุนไพรน่าจะเป็นสมุนไพรนะครับผม ปึ๊บปึ๊บอุ้ยนะครับผมนี่ สมุนไพรห่อที่หนึ่งนะครับผมอย่างน้อนอนี่ สังกรณีว่าท่านนะครับนี่ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมติดตามที่ช่องพี่เสน่ห์มาแล้วมาแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้จะเป็น รากผักโขมนะครับผม อันนี้คือรากผักโขมนะครับผมรากผักโขมที่ป๊อปอายกินนะครับกินแล้วร่างกายแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงนะครับผม อุ้ยหลายเลยครับหลายแล้ว มีอย่างอีกเนาะอุ้ยนะครับผม ขอบคุณนะครับพี่เสน่ห์นะครับพี่บัวพันธ์นะครับผมหมวยเลือดว่าท่านว่าอันนี้คือหมวยเลือดนะครับผมนี่1 2 3 4อย่างแล้วนะครับผม1 2 3 4 5อย่างแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาเบิ่งกันว่าเป็นอย่างนะครับ นี่เนาะเนาะอ๋อดีดีครับ อ๋ออันนี้อบเชยนะครับผมนี่อบเชยอบเชยนะครับผม ห่อขอดเอาปอมแอมแปมดีดีครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับผมนี่เพราะผมได้มาแล้วนะครับผมจะรีวิวนะครับเฮ็ดตามพิษณีบอกนะครับว่าจังแต่ลองกินเมืองลองใส่เมืองนะครับว่าจะ เป็นจริงบอนะครับผมทดสอบทดลองนะครับ โอ้ยขอบคุณพี่เสน่ห์มากๆนะครับผม อันนี้พี่น้อง <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะได้นะครับผมอันนี้คือนะครับสำหรับท่านชายนะครับผมโดไม่รู้ล้มนี่นะครับนี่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  <laughs> สุดยอดสุดยอดนะครับผม <laughs> โอ้ไปอยากได้มาหาผมนะวันนี้เด้อ แต่ผมก็มีเฉพาะตัวยานะครับผม มีตัวที่จะได้ปลูกได้ก็คือเป็นหวานอึ่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นอะไรเนาะมัดดีเนาะ สุดยอดเลยครับ เอาตัวนี้ก่อน ครับผม อันนี้จะเป็น ตำลึงนะครับผม อันนี้คือต้นตำลึงนะครับผมตากแดดนี่นี่นี่นะครับผมบำรุงร่างกายนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยว โอ้นี่ขอดดีครับอันนี้ <laughs> ครับ อันนี้คือนะครับผม กวาวเครือแดงนะครับผมนี่กวาวเครือแดงนะครับผม อุ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับผม อันนี้มีปีน้อยมาอีกนี่ โอ้พี่เสน่ห์บอกว่านะครับผม ทุกอย่างนะครับผมต้มรวมกันเลยยกเว้นว่านอึ่งนะครับ <laughs> นะครับผมที่จะไปปลูกต่อนะครับผมขยายพันธุ์แล้วก็ไปปลูกต่อนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม เพื่อโชคเพื่อลาภมาท่านว่านะครับผม ต้มรวมกันเลยกินวันละแก้วบำรุงร่างกายท่านชายนี่ผมสิปึงปัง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 นะครับเอาเดี๋ยวมานับเหมือนกันนะครับผม <laughs> หนึ่งนะครับผมสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดอันนี้ดูทุ่งนะครับ เก้าชนิดครับเลยผมค้นพอดีเลยนะครับผม9ชนิดนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมพี่ซ้ายที่แสนดีนะครับผมพี่สาวที่แสนดีนะครับผมพี่เสน่ห์และก็พี่บัวพันธ์นะครับบัวพันธ์บัวหลวงของเฮานี่เองนะครับผม นอกจากจะใจดีแล้วนะครับผมก็ยังเป็นที่รักของพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับผมไปซอยอยู่ซอยดันทุกคนนะครับเป็นช่องที่ปังนะครับตอนนี้นะครับผมมากกว่า 15,000 ซับแล้วนะครับผมยอดวิวก็ 200,000 กว่าก็มีแล้วนะครับผมรอลุ้นหลักล้านนะครับผมก็ขอนะครับผมให้พี่เสน่ห์นะครับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผมร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมและกับพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพี่น้องทั้งหลายนะครับพี่ชายน้องสาวทุกคนนะครับผมขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขนะครับผมสุขทั้งกายสุขทั้งใจร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขทุกๆคนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับพี่เสน่ห์พี่บัวพันธ์นะครับผมขอบคุณครับผม